เอาอีกแล้ว
ในโทรศัพท์ฉันอะไรพี่อันหิวข้าวเฉยๆ
ไม่ใช่เหรอ ขนมพี่ล่ะ
ขนมพี่อะไรมีแต่ดูจะทวงพี่ว่าขนมหนูอยู่ไหน
ขนมขนมพี่ล่ะ
อะไรไม่ได้ว่าอะไร
โอ้ยรู้สึกว่าไม่ถนัด
อร่อยไหม
อร่อยอยู่ค่ะ อุ้ย
<laughs> คู่แฝดคู่กิน ไม่มีคลิปไหนที่ไม่เจอเนเนสกับเนเน่กินนะฮะน้องน้องอด
อืม
บูแฝดไหมว้าดมันหย่อนเสียง
อ๋อมันในเงิน
มีแฝดเพิ่มเหรอฮะ
ค่ะ
แฝดสามใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้ว่าแม่คนไหนค่ะ
ฮะ อะไรนะ
วันนั้น
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นแม่คนไหน
วันนั้นสัมภาษณ์ วันนั้นสัมภาษณ์พี่อรชรว่าเป็นแฝดสามแต่คนละแม่ เคยบอก
กาฟิวใช่ไหมเนี่ยน้องหมิวกาฟิวนะเนี่ย
ไม่ไม่น้องไม่ได้เช็คกับ
ชื่อกาฟิว
ใครตั้ง
ชื่อกาฟิว
เอาโอ้ยแม่เห็นไหม
เห็นไหมพี่เรียกกาฟิวมัน
อะเอาเอินไหมเอินไหม
ส้มจี๊ด
ปล่อยหนูไปบ่รู้
ทำไมดังมันคมจัง ทำไมดัง
น้อยดังเฮาบอกคมขึ้นน้อง
ดังเฮาแมบ
อะไรนะ
ดังหนูแมบ
ไปเสริม
ขอเงินค่ะ
แต่แต่นี่ก็ย่านเค็มสิตายเฮาไปเสริมยานมีดคือหยังนี่เด้ออุ้ยบ่ไปบ่ไป
แมวใครอะ
แมวหนูเนี่ยแหละหนูเพิ่งไปได้มาเมื่อเช้าเลยเมื่อกี้เลย
แล้วมาจากไหน
เลี้ยง แต่เราขโมยไง
แมวของใครอะ
แมว แมวพี่เพลง
หนาก็แหลมเถอะวะ
อ้าว เพลงพี่อาบูลลี่ลูกเธอ เขาบอกว่า แมวหน้าแหลม
ไม่
บูลลี่
มันเสริมข้างมาดิ มันเสริมข้างมา
น้องเสริมจมูกด้วยเห็นไหมน้อง
เช่นใช่
โอ้ยน้องหล่อนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไอ้มิวหรอกไอ้มิวมันดังแมบ
โอ้ยแรงมาก
ฮะ
กำลังสีเบ้าดังคมก็ลูกรู้อีก
เออ
ฮะ
เออ
ไม่ใช่คำจี๊ดไง โอ้ย
สมเนี่ยชมหมู ไอ้สามมันชื่อ
มันซื้อกาฟิว
มันชื่อไอ้สาม ทำไมอะ
เออ
นี่นี่นี่
ว่านะเดี๋ยวว่าให้แต่เด็กดูนะเดี๋ยวแม่ให้
มันนี่ไม่เห็นก๋วยเตี๋ยวนี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปหยัด
ทำไมหนูบ่พาแมวหนูไปเสริมดัง
นางกินก๋วยเตี๋ยวฟรี
มันไปอีกไอ
คือว่านี่ดังคมนี่
เขาบอกว่า เพราะว่าก็เหมือนแม่มันแหละเพราะว่าอย่างงี้
ฮะ อะไรนะ
ก็เหมือนแม่ที่เลี้ยงค่ะ
อ๋อ
พี่คะผู้ชายค่ะผู้ชายค่ะ
โอเคฮะ เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับพอๆกันคลิปต่อไปนะครับ
เดี๋ยวบอกค่ะสิเอาไปเสี่ยง
กินอีกแล้ว กินอีกแล้ว